ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาน้องมาเล่นอะไร
เราไปพูก้าแล้วก็สตีเว่นเล่นด้วย
พาน้องมาเล่นพูก้าครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของสตีเว่น <laughs> ห่อเป็นแบบนี้เลย วันนี้เขามาไถ snow นิดหน่อยตรงสนามเด็กเล่นค่ะ <laughs> ดีใจไหมนี่
ไปได้
น้องยิ้ม น้องยิ้ม น้องยิ้ม
เราไปไม่ได้เราจะเที่ยวไป
นี่ไงเรามาฝั่งนี้ นี่เขามาไถ snow เต็มเลย ทุกคนค่ะ อู้
เหลือไม่ตีเลยเหลือไม่ตีเลย
เอาแม่จะขึ้นเนินแล้วลงเนินมาอีกรอบหนึ่ง โอเค เอาดูสิ บรรยากาศเป็นยังไงวันนี้
อากาศดี
ดีไหมเย็นไหม <laughs> อุ้มน้อง อุ้มน้องเล่นพูก้าวิ่งเด็กๆชอบค่ะ อ่ะยิ้มหน่อย บ๊ายบายหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> นี่ค่ะ พาสตีเว่นออกมารับลมหนาวหิมะ ไม่ค่อยหนาวมากเนาะ ถ้าใส่ชุดพอดีชุดหนา <laughs> ดูมองแม่ไม่ค่อยหนาวมาก อ้าว ไป เตรียม แม่ลากแบบนี้เลย ทุกคนค่ะ ลากอยู่นี่แหละ ลากอยู่ตรงหน้าบ้าน สนุกไหมลูก สนุกแต่กับลูก แม่ก็เหนื่อยไปเลย สตีเว่นสนุกไหมลูก สตีเว่นตลกอ่ะ ทุกคน โอเค อ้าว อีกรอบนึง วนกลับไปอีกรอบนึง อันนี้ลงเขาไปหน่อย บ๊ายบาย
ไม่ คุย
อยากคุยอีก
สตีเว่นมา
ตีน่าตลกอ่ะ เอาอีกไหม เอาที่ ให้มันสูงๆเหรอ ยังสูงไม่พอใช่ไหม ยังสูงไม่พอ
แบบ
เอาสูงอีก เอาสิ ให้ดูคนนี้ ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย ดูพี่เขาเล่นนะ ตัวเองเล่นไม่ได้ ดูพี่เขาเล่นเนาะ
ไม่ได้เลย
ลงมา เอาหน้าลงมา เออ นั่นแหละ เอาหน้าลง หนึ่ง สอง
เอาอีก
เอาอีก